ป้าแจ๋วดึงสติชาวเน็ต ปมวินเมธวินและหลิงหลิงคองเจอดราม่ารูปหลุด จากกรณีภาพหลุดคล้ายพระเอกหนุ่มวินเมธวินกับนางเอกสาวหลิงหลิงศิริลักษณ์คอง ควงคู่ช้อปปิ้งกันที่เกาหลี จนหลายคนสงสัยว่ากำลังคบหาดูใจกันอยู่หรือไม่ โดยมีทั้งฝ่ายที่ยินดี หากทั้งคู่กำลังคบหาดูใจกันอยู่ในสถานะคนรักกันจริง แต่อีกด้านก็เกิดกระแสดราม่าขึ้น เนื่องจากบางส่วนไม่พอใจ เพราะฝ่ายหญิงกำลังมีผลงานซีรีส์แนวยูริ หรือ Girl Love ที่กำลังออนแอร์อยู่ ซึ่งทำให้แฟนๆ บางส่วนมองว่าหากเปิดตัวมีแฟนในตอนนี้อาจจะเป็นไทม์มิ่งที่ไม่เหมาะเท่าไหร่ อาจส่งผลกระทบต่อกระแสคู่จิ้นและซีรีส์ได้ ซึ่งต่อมาหลิงหลิงก็ได้ออกมาชี้แจงแล้วว่าเป็นแค่เพื่อนกัน รู้จักกับวินมานานแล้ว ด้านวินก็ออกมาโพสต์สั้นๆในทำนองว่า ความเป็นเพื่อนเป็นสมบัติที่มีค่าและยั่งยืน ขณะที่ผู้ใหญ่ช่องสามอย่างป้าแจ๋วยุทธนาผู้กำกับและผู้จัดละครชื่อดัง ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นถึงเรื่องนี้ โดยได้โค้ดทวิตต่อแฟนคลับว่า นี่คือแฟนคลับที่แท้จริง เข้าใจ แยกแยะ และส่งเสริมศิลปินที่ตัวเองชอบในเวที่ควรเป็น ขอบคุณที่เขียนออกมาได้เหมือนใจคิด เหมือนที่เคยพูดมาหลายครั้ง เรื่องศิลปินและ เอฟ ซี ขอบคุณจริงๆ ช่องน่าจะกังวลเรื่องความรู้สึกของน้อง และของคนดูน่ะ คงมีนะแต่เรื่องเรตติ้งคงไม่คิดอะไร เพราะเวลาออนสี่ทุ่มครึ่ง เอเจนซี่ไม่ได้แย่งกันซื้อเพราะเรตติ้งเท่าไหร่ แต่ซื้อเพราะกระแสมากกว่า ต้องแยกให้ออกว่าอะไรคืองานของศิลปิน อะไรคือชีวิตส่วนตัว ความคิดเห็นส่วนตัวคนที่ควรถูกตำหนิคือคนที่ไปถ่ายรูปชีวิตส่วนตัวของเขาแล้วเอามาโพสต์ ก้าวล่วงชีวิตเขาไม่พอ ยังเอาภาพมาทำลายความ privacy ของเขาอีกอยากให้รักน้องในแบบที่น้องเป็น เพราะน้องตั้งใจทำการแสดงที่ดีที่สุดให้ผู้ชม เพื่อให้ผู้ชมมีความสุขกับงานของน้อง ไม่ว่าข้อเท็จจริงจะเป็นอย่างไร ขอเป็นกำลังใจให้กับทั้งคู่นะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ